สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับทางททบห้าและ เอ เอส Play นะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันครับศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับวันนี้เราพาทุกท่านครับไปที่สนามบุญญาจินดานะครับทีมมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟซี ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านทีมช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟซี นะครับในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับมีคุณก้านรงค์มาโชคและผมสุภชัยจีวะดมทรัพย์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ ราชนาถเปิดหยอดเข้ามาลูกนี้มงแม่ถากไปเองครับโอกาสของณัฐพลมาลาพันธ์ครับแต่ว่าก็มีธงล้ำหน้ายกขึ้นมาจากผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วแหละครับ
ลูกตั้งเตะของราชนานี่คือสร้างความอันตรายได้ทุกครั้งครับและครั้งนี้ขึ้นมาสามคนแต่ดูเหมือนว่าทั้งลายล้ำหน้าแล้วก็การหม่งของณัฐพลเนี่ยไม่เต็มศีรษะน่าเสียดายมากครับ
ครับแต่โปลิศเทโรเจ้าถิ่นครับลุยมาก่อนเลยครับ วันชัยครับ ฝากมาตรงกลาง กนกพลลองซัดก่อนบอลตกลูกนี้เซฟได้ครับดีเดโต้บอลยังไม่ออกนะครับแต่ว่าลีซอจุลเทพครับปล่อยบอลออกเป็นเตะมุม
มีโอกาสทักทายเหมือนกันนะครับสำหรับโปลิศเทโร เอฟซี และลูกนอกกรอบก็เป็นอาวุธของคนนี้แหละครับลองยิงบอลเกือบจะตกพื้นสุดท้ายแพทริกเตโต้ตัดสินใจทุบออกไปก่อนครับ
จะเปิดโดยกสิดิตซิกฮาร์ดครับ เปิดครอสมาบริเวณจุดโทษขึ้นคนเดียวแล้วแม่เซฟได้ครับโอ้แพทริกเดโต้ครับเซฟลูกมงจ่อๆของไอซัคฮอนนี่ครับ
อีกหนึ่งจังหวะที่เป็น super save ของสุพรรณบุรีแล้วก็แพทริกเตโต้นะครับคือเปิดเข้ามาในโค้งเข้าศีรษะของฮอนนี่เต็มๆครับแต่คือยังไม่ผ่านมือแพทริกเตโต้วันนี้สองเซฟแล้วครับถือว่ายอดเยี่ยมเหลือเกินสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้
ยกพลให้มาไขว้มาครับกสิทธิ์แทงออกมารีซอร์เบิร์นเข้าไปข้างในมีโอกาสโหม่งลูกนี้แม่จังหวะขึ้นโหม่งของกสิดิตไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแล้วบอลออกหลัง
มีผู้เล่นโปลิศเทโรมาสองคนนะครับแต่สุดท้ายเป็นกสิดิตที่เลือกจะใช้ศีรษะหม่งเนี่ยคือมาสองคนนะครับด้านหลังมีหนึ่งคนรออยู่แต่กสิดิตเลือกจะเล่นบอลจังหวะนี้ไปก่อนสุดท้ายบอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับ
โอกาสนี้ถ้าปล่อยให้วันชัยนี่อาจจะได้ซัดด้วยเท้าซ้ายนะครับบอลกำลังจะตกเข้าหาเท้าแต่ว่าผ่านโอกาสไปอย่างน่าเสียดายครับ ซาโตะโดนบีบครับ ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องคืนหลัง สมทัศน์วางขึ้นไปใหม่อ้าวแล้วกลายเป็นสวยครับทะลุไปแล้วครับฤทธิพรหวานชื่นซัดลูกนี้แม่ได้ลุ้นเลยครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบ ชลบุรีมาอีกแล้วครับ คาราเว่พลิกได้หมุนหลบมาแทงต่อมาที่รัชนาถรัชนาถ ไหลตามช่องมาทางซ้ายซาโตะเบิ้ลเข้ามาแม่ลึกไปถึงมือกิติพงศ์ครับนี่ครับลีซอมารับบอลนะครับจากณัฐพลณัฐพลสุขชัยลุยขึ้นมาครับโอ้รัชนาถสกัดไม่ดีเปิดเข้ามาเอาละครับเจนพบเจนพบแม่เกี่ยวมา แต่เลยตัวไกลไปหน่อยครับแม่กาจะเกี่ยวแล้วยิงครับ เฉลิมศักดิ์อักขีครับ เล่นกันนะพลแกะออกมาดีครับเพรสซิ่งจังหวะนี้นะครับแกะออกมาให้กนกพลวางออกซ้ายสวยเลยครับเติงมาแล้วครับวันชัยจารุนงคราน วันชัยครอสมาเสาสองเจนพบโพขีเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากการยิงของเจนพบโพขีครับ ส่งโปลิศเทโรเอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เห็นท่าทางการแสดงความดีใจแบบนี้รู้ครับเพราะว่าเขาเคยอยู่กับสุพรรณบุรีมาก่อนช่วงหนึ่งนะครับสำหรับเจนภพโพขีนี่คือประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ครับและก็ทำให้โปลิศเทโรขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีสามสิบเจ็ดนะครับ ต้องบอกว่าการขึ้นเกมของโปลิศเทโรในจังหวะนี้สวยงามมากๆครับเริ่มจากกลางสนามเปิดครอสเข้ามาวันชัยเปิดมาเสาไกลไม่มีใครประกบเจนภพจังหวะเดียวผ่านมือแพทริกเดโต้เข้าไปเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเกมในบ้านของโปลิศเทโรเนี่ยมีประตูทุกเกมครับก่อนหน้านี้เพิ่งยิง ลีโอเชียงรายมาสามเกมนี้เปิดสกอร์แรกได้สำเร็จนะครับทางฝั่งโปลิศเทโร เอฟ ซี
ต้องชมว่าครอสเยี่ยมจบสวยนะครับ ดานิโลเจอกนกพลอีกแล้วครับแกะออกมาได้ครับ ให้คาราบูเอต้องลากเลยครับสไตล์ของเขานะครับยิงเลยครับลูกนี้อุปัดครับหูเกือบไปครับโอ้เหมือนไม่มีอะไรครับต้องออกแรงซะแล้วครับกิติพงษ์ภูแถวเชือก
ยังเซฟไว้ได้นะครับไม่ประมาทไม่เหม่อลูกยิงไกลของลอเซมิคาราบูเอกประมาณสามสิบกว่าหลาบอลเนี่ยสายครับเข้ากลางประตูสุดท้ายต้องออกแรงเซฟข้ามคานไปกิติพงษ์ภูแถวเชือก
โอ้ดีว่าบอลเนี่ยมันมุดแล้วมันตรงตัวของกิติพงศ์นะครับรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับ ครอสมาเสาแรกลูกนี้มงลูกนี้สะบัดบางไปครับจังหวะมงของทางด้านดานิโลอาเวสครับ รัชนาถวิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ บอลไม่เป็นใจเท่าไหร่เลยครับมาเข้าทางของอ้าวตัดกลางทางได้ครับหมาเลยครับรัชนาถแทงออกขวากิติชัยตั้งป้อมลูกนี้ยิงด้วยขวาฉลับแล้วแม่มงไม่โดนครับ ตามมาเก็บทันไหมไม่ทันครับนี่ของโปลิเทโรจะเปิดไปตรงไหนครับเปิดมาเสาแรกมงทิ้งไม่ได้ครับดานิโล แล้ว พุทธศิลป์วินัทโพพัฒน์ครับเป่าหมดครึ่งแรกไปเลยครับโปลิศเทโรเอฟซีครับขึ้นนำทางด้านของสุพรรณบุรีเอฟซีอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชลบุรีครับวางบอลยาวบ้างครับสุนพัฒน์กิ่งแก้วลูกนี้พิงอยู่แล้วดูดบอล ลึกมาถึงกิติพงศ์ครับแม่ดูดบอลไม่ดีครับ รัชนาถหยอดเข้ามาติดเฉลิมศักดิ์มงเคลียร์มาครับแถวสอง กิติศักดิ์พยายามจะเก็บอ้าวแล้วเก็บมาได้ให้ดานิโลดานิโลเข้าขวายิงลูกนี้แม่ ฉลับครับบอลออกหลังไปเตะมุมของสุพรรณบุรีเอฟซี
คือจังหวะแรกเนี่ยบอลเนี่ยมันกระดอนมาเข้าทางจากตรงนี้แหละครับแล้วก็ลองยิงด้วยขวาบอลฉลับนิดนึงออกหลังไป
นิดหนึ่งเลยครับ อ้าวมาตอกส้นไม้สวยครับสดิตกนกพลเปิดยัดมาแม่ติดแพทริกเดโต้ครับปัดและเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับแนวรับของสุพรรณบุรี
เป็นการย้อนกลับไปจังหวะกดของกนกพลปุษปาคมเนี่ยครับ ที่เต็มเท้าเท้าขวาเลยแต่ไม่ผ่านมือแพทริกเดโต้อีกแล้วครับคือแต่งหลอกมาได้สวยกระตอกส้นมาให้แล้วเข้ากรอบเขตโทษขวาเลยแต่มุมมันแคบไปหน่อยสุดท้ายเดโต้ก็ทุบไปได้
รัชนาธเบียดอยู่แล้วเบียดเอาชนะมาได้ครับไปเลยครับรัชนาธซ้ายมีนะครับวางข้ามไปทางซ้าย ออกบอลลงสวยด้วยครับ และยิงลูกนี้ปัดได้ครับโอ้จังหวะยิงของฤทธิพรหวานชื่นครับ
บรรดาผู้เล่นของโปลิศเทโรเองก็อาจจะเริ่ม มีความ ตกใจกับจังหวะเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยลูกนี้ยิงหนึ่งๆของฤทธิพรเนี่ยไปติดเซฟของกิติพงษ์ภูแถวเชือกแหละครับ
โอ้เรียกว่ามีเวลาได้แต่งได้ลองหามุมยิงนะครับแต่ว่าต้องชมครับผู้รักษาประตูอย่างกิติพงษ์ภูแถวเชือกยังไวนะครับเปิดไม่ได้ต้องย้อนกลับมาก่อนครับ รับบอลมาใหม่จากสุวรรณพัฒน์เลี้ยงจี้เข้าหาเลยครับล็อกมายกไม้คาราเบ้คาราเบ้ดีต่อมาตรงกลางโอ้ลูกนี้เคลียร์ได้หวุดหวิดเลยครับ มาที่กนกพลบ้างครับโปลิศเทโรกนกพลลองซัดลูกนี้บอลตกแล้วแม่ไม่เข้ากรอบครับกนกพลบุษปาคม เจนพบนี่ออกมาซ้ายแทนธีรเทพนะครับให้เอวันโดยืนหน้าเป้าครับเอาเลยครับ โดนหนึ่งหนึ่งกับณัฐพลณัฐพลพิงอยู่เอวันโดเอาชนะไปได้ดีดกลับมาชานุกูลซัดลูกนี้ติดบล็อกครับ ไหลมาครับ ลูกนี้เปิดก็ไม่มีอะไรครับสีโชคมูลอ่อนครับ โดมิกตันแล้วก็พุทธศิลป์วินัทโพพัฒน์ครับเป่าหมดเวลาเลยครับโปลิศเทโรเอฟซีครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านสุพรรณบุรีเอฟซีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจาก ประตูชัยของเจนภพโพขีนาทีสามสิบเจ็ดนะครับ